ชัยภูมิมีชื่อเสียงเรื่องผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่มายาวนาน โดยเฉพาะชุมชนหัตถกรรมสิ่งทอบ้านเขว้า มีชื่อเสียงในเรื่องการทอผ้าลวดลายสวยงาม บ้านเขว้าอยู่ห่างจากตัวเมืองราว สิบสาม กิโลเมตร มหัศจรรย์ผ้าไหมมัดหมี่ขั้นขอนารี เป็นนามพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ การทอผ้าไหมมัดหมี่แท้จริงเกิดขึ้นสมัยพญาภักดีชุมพลหรือนายแล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก โดยภริยาของท่านคือคุณแม่บุญมี ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการทอผ้าไหมไว้ใช้ในครัวเรือน ประดิษฐ์คิดค้นลายผ้าไหม โดยนำวิถีชีวิตประจำวันเช่น การตักน้ำขึ้นมาจากบ่อ ซึ่งสมัยก่อนต้องใช้ตะขอที่ทำจากไม้ไผ่ เข้ามาประยุกต์และออกแบบเป็นลวดลายผ้าไหม ต่อมามีการดัดแปลงให้มีลวดลายสวยงามแปลกตาออกไป ตามจินตนาการกว่า ห้าร้อย ลาย แต่ยังคงอนุรักษ์รูปลายตะขอเอาไว้ เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิยังเป็นแหล่งที่มีทั้งผ้าไหมคุณภาพ ท่านผู้ชมต้องการที่จะเลือกหาซื้อไหมฝ้ายที่สวยงามก็เชิญได้ที่ชัยภูมิ